เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน หัวลมอวย เป็นสัญญาณว่าฤดูหนาวกำลังจะมายาม แม่น้ำของเองก็ได้บกลง เพื่ออวดโฉมความงามตามธรรมชาติ ให้ผู้ที่สนใจได้ชื่นชมทัศนียภาพ และบรรยากาศหิมของสองฝั่งไทยลาว บีด กลุ่มเด็กเยาวชนจิตอาสาตำบลสำโรง อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี ได้เล่าให้ฟังว่า
แม่น้ำโขงนี่การเสียมาเที่ยวแบบนี้นี่ เป็นการที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ ธรรมชาติเป็นสร้างแม่น้ำโขงขึ้นมาแล้วก็สร้างแผ่นหินที่ว่าเป็นรูปลักษณ์ รูปแบบแบบ สวยงามลึกลับซับซ้อนนะครับเพราะว่า แม่น้ำโขง นี่เวลาขึ้นมันสิขึ้นมาฮอดนี่เฮาสิบ่เห็นความสวยงามแต่ยามบกนี่สิมีความสวยงามประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ ถึงมันสิเป็นสถานที่ที่อยู่ในบ้านเฮานะครับแต่ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามในบ้านเฮาและเฮาอยากเบิ่งวิวภาพธรรมชาติแบบนี้เฮาก็ บ่ได้หาเบิ่งไกลก็ได้มาอยู่แค่บ้านเฮานะครับใกล้ๆเฮาก็บ่อยากไปหาเบิ่งไกลนะครับที่ก็สิไปเที่ยว ที่อื่น
องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงได้จัดหาเรือเพื่อพาแขกผู้มายามได้ชมความงามและวิถีชีวิตของคนหิมของชาวบ้านผาซันได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และสนับสนุนให้เกิดมัคคุเทศก์ชาวบ้านเพื่อแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่ในพื้นที่
ครับกับเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวช่วงเปิดท่องเที่ยวในกลางเดือนพฤศจิกา ไปถึง เดือนพฤษภาครับของทุกปีครับก็มีสโลแกนว่า อันล่องเรือชมผาเที่ยวป่าเสาเสลียงครับก็รู้สึกว่าในเทศกาลนี้มีนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวอยู่ ตลอดเลยครับก็ซึ่งเป็นการเที่ยวเชื่อมโยงระหว่าง 3,000 โบกกับผาชันครับซึ่งว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบ ศึกษาธรรมชาติไปนำสองฝั่งแม่น้ำโขงครับมาครั้งเดียวเที่ยวได้สองประเทศ
นักท่องเที่ยวจากไปพร้อมภาพแห่งความประทับใจเหลือไว้แต่ร่องรอยบนผืนทรายกลุ่มเด็กเยาวชนจิตอาสาตำบลสำโรงอยากเห็นการท่องเที่ยวที่สร้างสรรค์และปลอดภัยบ่อยากให้คุณค่าความงามถูกย่ำยี่ด้วยความมึนเมาเลิกเหล้าเลิกเบียร์ท่องเที่ยวแบบมีสตินะครับ วิทยาบุญฉวีสื่อสาธารณะประชาสังคมนักข่าวพลเมืองอุบลราชธานีรายงาน